กู้อ่าสบายดีจอดเล่นสตูนะอย่าเดี๋ยวนอจะกู้เชียร์เล่นตื้อยอเกียบเราจะจั่วเอกวันได้นู่นนอจะอย่าเราแจ้งมันจีรายการแข่งนะอย่าแต่ชิมาถอดใจเพชรโชจอไอ้ฮือเจอ่าเลยติดสายเต้าแข่งในกู้ตอมลงกติกาใช้ยาเปิดแข่งลิจานะไอ้ฮือเดี๋ยวนอจะกู้ยามูดันเต็มนะอย่าโอ้จินยอกาเหรอเมื่อเล่าเหตุการณ์ที่เล่ากติกาในการแข่งตอนในชุดเดิมนะอย่าเออเดี๋ยวนอจะกู้กู้ยาเปล่าจะจั่วเอกวันลิกู้เทซื้อให้ตาละให้ดัวเจอ่าเล่นตื้อที่ว่าเตียนเทเต้าทีมเอเตเตอเหรอนะเอตัวชิ้นต่อเลยเหรอนะแล้วตัวอยู่ออฟพออยู่ตัวละอีพอเราอยู่ยิ่งกะอยู่ก็เก่งเจ้าแล้วนะเจตัวแข่งเตานะอย่ากูยเปิดสมัครรายการแข่งนะอย่าแข่งทีมนะอย่าแข่งเอียหรือนะแข่งเล็กกู้ซื้อละมาเออลินเตาเสื้อนอนอะไรละได้เสื้อชีเตาตาลินอนนะอย่า
ยัวเปิดหาสมัครแข่งรางวัลที่อีนี่ยาเปแสนชีรางวัลที่อ้อยอแสนชีรางวัลที่เปยอีแสนนะอย่าเออในตัวสมัครจิตถ้ามันเนี่ยโอนลงเตาเนี่ยบางเราเตาเล็กกู้เสื้อและที่สาตัวแข่งนะจะเดินเจออีจับปูเหรอวิยใจทันทยาปลอจะหยีทีมอนหนึ่งหมดปลอใส่นะอย่าเอออย่ามองไฟดับปลอใส่นะเลยที่สาตัวแข่งเราเรากูตัวเตานะอย่า
cho กติกาได้เกิดใจจะเล็กกู้ซะเนี่ยตัวจื้อชื่อผู้ซ้ำศพเนี่ยอย่าได้ซ้ำศพละนะจีอย่าแต่ละฟ้องตัวนะจีอย่าจอนจะเตอจะเจ้าอ่าตัดเฝ้าเทียอ่าเต้นตอนเนี่ยชิปูชิโปชิมักชิปูชิคอมเต้นตอนนะอย่าเรื่องที่ว่าเดี๋ยวหมดทีมนั่นหรอตัวลงเตาแต่เราจะจั่วเอกวันช่อง YouTube เจเปิดแข่งแต่ลีเนี่ยเล่นแต่สาตัวแข่งเรากูตัวเตาชวนเดินใจอ๋อให้เจ้าการสมัครนะอย่าไปสมัครลินแต่บาละจั่วออดได้เนี่ยเราชี้แต่หนึ่งกับผ่าตั้งอีทีมเนี่ยโยมบาแล้วยิงเตาอีอย่างหอเนี่ยโอนเนี่ยตลอดเรากูโอนเนี่ยตัวเตาอีอย่างเก่าเนี่ยโอนเนี่ยเราเตาหออ่า จะเนี่ยรางวัลนะอย่าเออจะเนี่ยรางวัลเถ่าว่าไปตัวตาเนี่ยเรื่องที่เลยทีมแล้วเนี่ยรางวัลแหละนะจะอยู่อ่ามันยังรางวัลมอบยังรางวัลเป็นบาทต่อหนึ่งนะอย่าเทียเถ่าในตัวลองห้องเข่งตาแหละนะอย่าเออเล่นตื้อที่ว่าเทียสาเจอเปล่าเปล่าเราชี้แต่นั้นและทีมตัวเปล่าเรากูยิ่งพร้อมสตรีมเทียเอ่อพร้อมออกกรรมการในตัวนะอย่าคอนสีในที่สมมติจะไอดีสามารถราคาฮอนเราชี้เทียซาเทียไอดีวันนักแข่งสาเตาจะไอดีรงเก้าเทียปลอดภัยนะเรากูทางหัดกูตาปลาจะช่วยเอกวันหับมัวไอดีหับอายุไอดีเทียหัดเปิดแข่งหัดออกกรรมการตอนนี้กลางเนี่ยในตัวแต่นะอย่าตอนเด้นะกูสาแต่อย่าเปิดรายการก็เอาเนี่ยสดซื้อในจอชุมบัญชีเนี่ยเลขศึกษาก็อ่า อ่าช่วยมั่วสามารถครัวเนี่ยในสามารถบัญชีนั่นหรอตัวกูเคในตั้งบัญชีละหลายที่ชีเนี่ยมั่วสามารถครัวเทียเขาที่อ้อนแต่อยู่มั่วอยู่เด็ดดวลอนแต่สามารถครัวเนี่ยแล้วจะป้อตั้งบัญชีนั่นหรอบัญชีโอนเนี่ยเนี่ยจะบัญชีอยู่มั่วอยู่อยู่น้อยอยู่โอนเนี่ยหลายสร้างนั่นเนี่ยเลยเฉพาะตั้งหรอแต่มั่วสามารถครัวมั่วดัวติสามารถครัวนั่นแต่สามารถทางหาตะกูตากูป้ออ่าพร้อมเคลียร์ในสร้างบัญชีโอนเนี่ยนั่นแหละที่ชีเนี่ยอย่าแต่ซื้อรายการแข่งจะกูจะเราเจ๊งลินซื้อเลยที่มั่วทีมมั่วอ่าตีนักแข่งว่าสาอยู่สาที่อยู่ที่ตัวร้ายหละเทียสาต้องแข่งกับเราเจก็อยู่ลูกแคนดอนละกูตัวต่อกูรายการปล้
จั่วเอกวันเตานะอย่างเตียในที่นะแข่งจีเก่งหรอกกูมันลีส่งเสริมเทียกูมันลีพยายามเคลียร์กติกาการเล่นทางนี้ก่อนนี่ที่นะแข่งลิ้นหมูเตาจงเทียก่อนในลูกแขนดอเนี่ยและที่สาก็อยู่มั่วซัวมั่วเบมั่วซื่อมั่วเสียงละตัวตะกูช่องปลาจั่วเอกวันเตาพร้อมตัวแข้งห้องล่อเทียพร้อมนะเจอเปล่าเปล่าเล่นที่สาตัวเปล่าเปล่าตอนลูกแขนตื่นแล้วละทางหากูกรรมการพร้อมกลางในจะเนี่ยแท้พร้อมอ่าเปิดสตรีมไฮไลท์เปิดสตรีมนะตัวหัวตัวอัดตัวในที่ชีนะอย่าเทียเล่นที่ไม่ดีฟากเจ้าตัวตะกูฟากมัวจะเน้นละเตาหอยาเตียสารเตาเนี่ยด้วนๆเราเจ้าตัวมัวราคายังตีจอราคาตะกูเนี่ยราคาฮอนเจเนี่ยเจ้าตัวมัวเนี่ยจีเตาตัวราคาจงก็เลยขอในตอนเด่นๆในตัวดีมอตาเนี่ยราคาฮอนนั่นเจเนี่ยตองตีจอที่ชิมันเนี่ยตอนเนี่ยด้วนเทียอย่าปลอดภัยจะเนี่ยเดินนะอย่าแล้วตื่นเสียมั่วใจดีเลยนอนเลยกูเจ้าตัวมัวตะกูอยากเที่ยวเขาเนี่ยกูจะตัวแรงกูตอนตันไทยยีคิวจบคลิป
จะ